มาแล้ว
น้ำผู้บ่น้ำบ่ใส่ก็บ่
น้ำได้ไหม
น้ำเอาไปขวดเลยได้บ่นี่เด้นี่
ก็เลยว่าบ่ได้มีน้ำก็เลยว่าบ่ได้
บ่แดง นี่ยังก็บ่เหลือดอกไม่ดี
โบ
ก็ดอกยาพอปูดูเด้
ดอกไม้มีแหละ
ว่าว่ายืมยืมยืมน่ะนะยืม
เอาจับแก้วน้ำเอ้า
เอาบูชาดอกไม้
อิมินา
สกาเลนะ ตังพุทธังอภิปูชยามะ
อิมินา สักกาเรนะ ตังธัมมังอภิปูชยามะ อิมินา สักกาเรนะ ตังสังฆังอภิปูชยามะ
เด้ออันนี้
อะระหังสัมมาสัมพุทโธ
ภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโมธัมมังนามัสสามิ
สุปฏิปันโน
สุปฏิปันโน
ภะคะวะโตสาวกสังโฆ
สังฆังนามามิ
คุณพ่ออุดมศักดิ์แม่เสนมานี่เอ้ยลูกหลานได้
มาบอกมากล่าวได้นี่
มาเรียกมาเกลือแล้วบ่ได้บอกกล่าวหรอก ไอ้ช่วงไอ้เศร้าอันนี้ให้หาย
ให้หายพ่อแม่มันก็อยู่นำกัน
พ่อแม่ก็มาอยู่นำกัน บอกทั้งสอง บอกทั้งสองบอกแหละเนาะทั้งพ่อทั้งลูกมาอยู่นำกัน
ในบ้านในเมืองให้ดูแลรักษา
ในบ้านบ้านในสวนเรา
ลูกหลานเด้อ
ปกปักรักษาปกป้อง
ไก่ดีแห้ง
หายให้เศร้า
ลมพัดมันหายมันลมพัดเข้ามาลบขึ้น
อาแดงอาแดงอาแดง
พัดมาทั้งคนพัดมาทั้งคน มีแห้งเด้อลูกหลานมาอยู่มาเช่าก็ได้อย่าตื่นอย่าทวงไปทางไหนมาทางไหนก็ให้ตลอดปลอดภัยน้ำกลุ่มน้ำเลียมลูกหลาน
ให้ทำมาค้าขึ้นเนาะ
เฮ็ดอะไรก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
เออเอาบาลี
มากินมาอยาก
ขอขอมาอยู่มากินเด้อ
เออ อยู่ดีมีแห้งเด้อบาดนี้ อะไรก็ให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาให้ทำมาค้าขึ้นเด้อบาดนี้ หลานอยู่สูงกินเย็นให้มันอยู่ดีมีแห้งเด้ออากายก็ได้มันช่วงมันเศร้าให้มัน
แม่มันไก่อยู่ดีแม่เหมือนทุกผู้ทุกคนเลยครอบครัวนี่ก็ได้
ครอบครัว พี่เจย
สาวเจยเนาะ
เจยแตนนี่แหละ
เออ
มาเรียกเนี่ยไม่ได้มาบอกหรอก
มาบอกมากล่าวน้ำแหลมาเลี้ยงมาอันนี้น้ำ
มาเลี้ยงมาเกลือ
เออบอกกล่าวเหมือนทุกอย่างนั่นแหละ
เหลือเนาะ
เออ ทางทิศเหนือทิศใต้ทางทิศตกเว้นออกออกมาอยากมากินน้ำกันเมื่อสุขูสุคน
ไปตลอดปลอดภัยเลยจ้า
ทางไหนมาทางไหนจะให้ตลอดปลอดภัยแม่ธรณีผู้ปกปักรักษาอยู่นี้
หาเงินได้เงินหาทองได้ทอง
ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนา
แม่พูดไปเลยครับมันมาแล้วเออเออ
เอ้ย จากนั้นมันขี้ฟังเขาละ
นี่แหละแดดแดดอีหลีมื้อนี้
ทั้งเฮาตัวยังพอได้อยู่ทั้งผู้ดีทั้งเที่ยวไว้ลำทางดี
เด็ดจะไหน
แต่จะได้กับโมหูแล้วป้องกันย้อน น้ำท่วม จะเกิดมือ
ก็บ่อยู่
หลังคาอยู่
บ่อยู่ดอก
อยู่จะได้
มาใส่จับโ
เบิ่ง
หมากอง
ยายละตีมันจุกรถเจ้าถิ่น
ก็แม่มันถูกมันต้องใจลมเนี่ยจากหัวตัว เปี้ยเออเออ อยากไปขึ้นเนี่ยป่องจะสั่งจะมาจะหมดจะขวดเสี่ยงกี่หลายเนี่ยสั่งสั่ง
ตกใจแล้วว่า พุทธแล้วกันตกลงไปเพื่อมันจะหอด
โอเคไหม
เดี๋ยวตัวอะไรแล้วกันพ่วงคือกัน
ช่วงนี้ก็เป็นช่วงตากเขามือนี้มีแดด มือนี้มีแดดคนฝ่าวเคลียร์ฝ่าวพึ่งเขา ประทวด จ้า อัปเดตสลอเร็ว มาคุณพี่
เอาไม่มาจากผมเป็นมัน มันออก
ทำไมเคยเลี้ยงมัน
อันนี้มันคือว่าเขาไว้มันข้ามมันมันออกมาเชื่อ
กาไม่เลี้ยงมัน
มันไว้เขาเอา ไก่เขาใจฟ้าดิ้นความมัน
มันยากเพราะเขาถิ่นทุ่งไป
เออดีเนาะออกพอปูแล้วมารับหน้าที่เป็นพ่อครัวเลย <laughs> เมนูหยัง พี่แดงเมนูผัดอะไร
ผัดกะเพรา เอาหมู
พอแมนดอกมาหกกันเลยไม่ได้ ทายน้ำขั่ว ผัดกะเพราสูตรสูตรพริกแกงใส่ตำใส่ข่า สูตรจังหวัดอะไรนะ สูตรจังหวัดหยังเกาะ
มาจากบึงกาฬ
โง่ ไปกินอยู่ทางบึงกาฬไปพอสูตรนี่ แค่เอาดังดมกับหัว ปาดหน้าตาน่าอร่อยเนาะเป็นตาแสบเนาะผัดกะเพรา เมนูอื่นเฮ็ดเป็นบ่
บ่
<laughs> ย่าน
ไข่ทอดกับไข่ดาว
บ่เสือเห็นเฮ็ดให้กินอยู่ ไปกินข้าวเช้าเพราะว่ายายบวยมาทาแล้ว อืม ชิวๆกะ แล้วพิธีออกงานพ่อปู กะเหลือเรื่องสวัสดีค่ะยายบวย มาตอนสุดท้ายสั่งไก่จากยายบวยสองตัว อืมมาออกงานพ่อปูมาทีนี้กะออกงานพ่อปูตัวหนึ่งก่อนสินวายบอกกล่าวบัดเวลามือมัดแขนมัดขาจังคอยว่ากันอีกที่อีกเทื่อหนึ่ง
สิมัดฟอดขาพุ่นนะเอากันไปไหนมัดขา
นั่นแหละ เออ มือมัดแขนมัดขาจังคอยว่าอีกเทื่อหนึ่งเนาะ
เออ
อันนี้ก็แบบว่า การไปมาหาสู่จังสี่นะให้ตลอดปลอดภัยจังสี่
สีเหลี่ยงสีเกลือจนอิ่มจนเต็ม
ที่ ที่เพิ่น
พุ่นละ
ที่เพิ่นบนไว้ที่เพิ่นบอกไว้นั่นแหละจังสี่นะไปทำมาค้าขึ้นตลอดปลอดภัยบอกกล่าวเป็นลูกบ้านหลานเมืองบ้านหัวหน้าเลี้ยวไปทางไหนกะน้ำขุมน้ำเลียมจังสี่นะตลอด
น้ำคลองให้ตลอดปลอดภัยทุกเส้นทาง
อืม แม่นทำมาค้าขึ้นอิหยังจังสี่นั่นแหละ ก็เหลือคุณแหละ
ไป มา
อืม ไปลามาบอก
เออไปมาล่าไว้
อืม
ไปลามาไหว้
นั่นแหละ มาที่นี่ก็ กินข้าวแล้วเดี๋ยวสิ
ประเพณีบ้านเฮาเนาะ
กินข้าวแล้วเดี๋ยวก็สิใส่ใส่เวียกแล้ว แล้วพื้น <laughs> เต็มใจอยู่แล้ว
แม่น
อืมเพิ่นเต็มใจอยู่แล้ว
ตั้งใจไปหา
ตั้งใจไปหาพื้นก็จะบวยไปอันนี้เวลามันหนาว
ทราบได้เกี่ยวเขา
แมน มันหนาวก็สิได้เอา
ตอนนี้เขาก็บ่ได้เกี่ยวดอก
รอน้ำแห้งอยู่แมนบ่ยายบวย
แม่นจ้า
เออ
น้ำจมน้ำอยู่
เออเขาจมน้ำ
บ้านว่าปูสาดไว้เลย
สุดยอด
เขางามแห้งปีนี้มันเลยหลุ่ม
มื้อนี้แดดออกแดดดี
จ้า
อืมเสียแล้วค่ะพอกันคลิปหน้าเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ มือเสาเจยค่ะ